วัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ Space Car นะครับ วันนี้โอ๊ตกับโก้อยู่กับ Ford MS RT ที่สุดของกระบะขับ 4 ตัวเตี้ยนะ แต่งมาจากโรงงานหล่อๆเลย
คือ จะบอกว่าสไตล์เนี้ยคือถ้าอยู่ในสนามแข่งคือรถแข่งแล้ว แต่ว่าตอนนี้ถูกยกเอามาไว้ในโชว์รูมนี่โอ้โหตกใจนะเนี่ย คือมันดูเต็มมากเลยครับ ด้วยความที่เป็นฟอร์ดอยู่แล้ว เราก็รู้อยู่แล้วนะว่าสไตล์อเมริกัน แล้วเนี่ยคือจ๋าๆเลยอ่ะ
ที่สำคัญคือพอมันเป็นชุดแต่งที่มันมาจากโรงงานอย่างเงี้ย มันอยู่ในการ warranty ด้วยไง
ครับผม
เราไม่ต้องไปแต่งข้างนอกให้ warranty มันหลุดใช่ไหมนี่ก็คือ warranty ก็อยู่ในตัวรถเลย
มาดูราคากันก่อนดีกว่าพี่โอ๊ตราคาของ Ford MS RT อยู่ที่ 1,749,000 บาทครับ
ตัวนี้มากับเครื่อง V6 3000 นะครับ เป็นดีเซลนะ เครื่องคันนี้นะ แต่ก่อนที่จะไปลองขับกันนะเรามาดูความแตกต่างของตัว MSRT เท่านั้นก่อนว่ามีอะไรบ้าง ที่เป็นส่วนตกแต่งนะ
แตกต่างกับรุ่นธรรมดาที่ไม่ใช่เป็น
ใช่
MSRT มาดูกันหน่อย
โอเคไปดูกันครับผม มาดู Design ของเจ้า MSRT คันนี้กันสักนิดนึงนะครับ ความแตกต่างของ MSRT กับตัวที่เป็นตัวปกติก็คือนอกจากเขาจะเป็นตัวที่เป็นตัวเตี้ยขับ 4 นะครับ แต่งจากโรงงานแล้วเนี่ยเขาจะมีชุดนี่กระจังหน้า กระจังหน้าเขาจะเป็นลายรังผึ้งนะครับ นี่เน้นความสปอร์ตแล้วก็มีโลโก้ MSRT ตรงนี้นะครับ ไฟหน้าเป็น LED แบบ matrix นะครับ แล้วก็มี Daytime Running Light แบบ C clamp นี่แล้วก็ด้านล่าง เขาจะมีลิ้นตรงนี้นะครับ เป็นสเกิร์ตล่างออกมา ดูซิ่งเลยเห็นไหมอันนี้พอมันมีชุดหน้ามีลิ้นหน้าเนี่ยครับแค่ด้านหน้าเนี่ยมันก็ดูซิ่งแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันต่อนิดนึงนี่ครับ ด้านข้างเขามีทำเป็น wide body นะก็คือจะตีโป่ง ชุดซุ้มล้อหน้าซุ้มล้อหลังมาด้านหน้านะครับ ก็จะมีเป็นทำเป็นช่อง air intake ตรงนี้ แต่ว่าไม่ได้ทะลุจริงนะครับ แล้วก็ด้านหลังนี่ก็มีเหมือนกันนะ มีเป็นครีบแต่ว่าไม่ได้เป็นทะลุจริง แล้วก็ตัวแม็กเนี่ยครับจะมากับแม็กขนาด 21 นิ้วนะครับ มาเป็นลายสวยเลยนะครับ ตัวยางมากับ Continental นะครับ เป็น Conti Sport Contact นะครับ มากับไซส์ 275 45 R21 นะครับ แล้วก็ช่วงล่างเนี่ยเขาจะมีการปรับจูนใหม่นะ ให้มันมีความแบบว่าสปอร์ตมากขึ้นนะครับ แล้วก็ถัดมาครับนี่ความแตกต่างอีกจุดหนึ่งก็คือนี่ครับ ชิ้นล่างตอนนี้เป็นสเกิร์ตนะ เป็นสเกิร์ตจากหน้าเนี่ยลากยาวมาถึงล้อหลังเลย แล้วก็ตัวรถถึงจะเป็นตัวเตี้ยนะครับ ทางเรียบเนี่ยเขาก็ยังมีบันไดไฟฟ้ามาให้ ขึ้นลงรถนะครับนี่สบายๆอย่างนี้เลยนี่ขึ้นลงสบายนะครับ เป็นไฟฟ้านะนี่พับเก็บได้ด้วย ต่อมาครับอีกจุดหนึ่งก็คือเขาให้สปอยเลอร์หลังด้านบนนี้มาให้นะครับ ตัวกระบะท้ายเนี่ยก็จะมีโลโก้ MSRT ฝาถังน้ำมันก็มีโลโก้ MSRT มาให้นะ ด้านท้ายมี ducktail ตรงนี้เป็น ducktail มานะครับ แล้วก็ด้านบนนี่เขาจะมีนี่สกรีนเป็นลายรถ MSRT เนี่ยเหมือนเลยนะเห็นไหมนี่เขามีเป็นสปอยเลอร์แล้วก็มี ducktail ข้างหลัง แล้วก็วิ่งออกจากภูเขา แต่เขาวิ่งแค่ทางเรียบนะเห็นไหมเอ๊ะเขาวิ่งแค่ทางเรียบนะ
เขาเพิ่งลงมาจากเขาพี่
อ๋อลงมาจากเขาเหรอโอ้โธ่ แล้วก็ฝาท้ายนะครับไม่ได้มีตัวหน่วงมาให้แต่ว่าก็ไม่ได้หนักนะเปิดง่ายอยู่ ด้านหลังฝาท้ายมีอะไรบ้าง นี่ครับนี่มาดูนี่ ด้านหลังฝาท้ายนะเขาจะมีตรงนี้ครับนี่ เป็น ปลั๊กไฟมาให้แล้วก็มีไฟส่องสว่างมาให้ด้านนี้นะครับมีทั้งสองข้างเลย นะ ถัดลงมานี่ดูด้านท้ายกันบ้าง ด้านท้ายนะครับก็จะมีโลโก้ MSRT ตรงนี้ นะครับแล้วก็ พอถัดลงมาเนี่ย นี่ตัวด้านล่างตรงนี้นะกันชนท้ายเนี่ยเขาจะมีเป็น diffuser มาให้ เพิ่มความซิ่งเพิ่มความซิ่ง แต่สิ่งที่หายไปก็คือตรงชุดนี้หายไป ถ้าตัว Ford ปกติเขาจะมีตัวที่เหยียบตรงนี้ขึ้นใช่ไหมแต่ตัวนี้ไม่มีละนะครับเน้นซิ่งเน้นซิ่ง แล้วก็นี่อยากให้ดูคันนี้นิดนึงพอดีรถลูกค้าคันนี้เราขออนุญาตเขาแล้วนะ นี่คันนี้ครับเขาไปแต่งมาแล้วเขาไปวิ่งเมืองจีนมา เนี่ยพอรถ ตัวที่มันเป็นตัวเตี้ยแต่งซิ่งใช่ไหมแล้วพอมันมี ชุด wide body มามันดูรถแบบมีเป็นกล้ามเนื้อ มันดูแบบว่าเป็นดูเป็นแกมสไตล์อ่ะดูมีความซิ่งแล้วยิ่งเลอะเลอะเขอะๆอย่างนี้นะมันกลับดูดีว่ะ นี่เห็นไหมเขาไปแต่งไฟมานะครับนี่ เห็นไหมพอเขาแต่งเบรกเป็น Brembo นี่ แล้วจานเบรกเนี่ยเห็นไหมมันดูเต็มอ่ะอันนี้พอมันแต่งมาแล้วดูเต็มเดี๋ยวไปดูภายในกันดีกว่าว่าข้างในของ MSRT มีอะไรแตกต่างจากตัวปกติบ้างไป
แล้วก็ชุดแต่งของ MSRT ก็จะรวมถึงภายในด้วยนะครับ ตัวเบาะหลังนี่ก็นี่หัวเบาะเป็น MSRT ครับ สองฝั่ง MSRT ทั้งคู่ แล้วก็เอกลักษณ์ของเขาเดินด้ายตัดเป็นสีฟ้า นี่เป็นไง สวยไหม โอ้แล้วก็เพิ่งเห็น <laughs> ชุดแต่ง MSRT ไม่ได้มีแค่เบาะมาถึงพรมเลยครับนี่เห็นไหมโอ้โห สวยๆ ฝั่งผมก็มีเป็น MSRT ครับ ด้านหน้าก็มี โอ้โห คือ detail ของชุดแต่งเนี่ยไม่ใช่แค่ตัว wide body ด้านนอกนะ ด้านในนี่คุณก็จะได้เรื่องของความสปอร์ต เรื่องของงานตัดเย็บ เบาะเบอร์นี่ซิ่งขึ้นเยอะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูด้านหน้าหน่อยครับ โอ้ผมต้องบอกเลยเรื่องนี้ เอกลักษณ์ของ Ford เขาอะเขาจะซ่อนที่เปิดประตูด้านในไว้ 4 ประตูเลยครับ เป็นอย่างนี้เลย ทำให้พื้นที่ตรงนี้ดูโล่งแล้วก็ไม่ได้ดูแบบ เชยอ่ะ คืออันเนี้ยดูล้ำ นี่ซ่อนอยู่ตรงนี้เลย ไอเราไม่เคยมีอย่างนี้ก็ตื่นเต้นไง <laughs> เอ้าขึ้นครับ โอ้พวงมาลัยต้องปรับก่อนเลย ตอนนี้เตี้ยไปหน่อย ปรับไงนะ นี่ ปึ๊บ สี่ทิศทางครับ ขึ้นลงแล้วก็หน้าหลัง ดูตรงช่วงตรงเกียร์ก่อนนะครับ MSRT Ranger ตรงนี้เลย โอ้โห เป็น scuff plate สวยๆครับตรงนี้ แล้วก็มีช่องวางของเล็กๆน้อยๆวางกุญแจอะไรวางได้ครับ ด้านหน้า มีที่ชาร์จแบบ wireless ครับ1ตำแหน่งแล้วก็มีช่องระบายอากาศ ตรงนี้ก็ปรับ Drive Mode นะครับ มี 4 Low 4 High แล้วก็ 4A เป็น 4 Auto แล้วก็มี 2 High ตัวพวงมาลัยเขาก็ยังมีเอกลักษณ์นะครับ คุมโทนเป็น Design โทนสีของ MSRT แล้วก็ตรง 12 นาฬิกานี่เที่ยงตรงเขามี mark ไว้ให้ด้วย พวงมาลัยเขาขนาดกำลังดีนะ ตัดเย็บก็ดูดีด้วยครับ ตัวเบาะด้านหน้าก็จะเป็น bucket seat นะครับ เป็น MSRT Design ก็ยังคล้ายๆกับด้านหลังแต่จะโฉบเฉี่ยวกว่า ด้านหน้านี่จะดูสปอร์ตเลย ข้างนอกก็ดูซิ่ง ข้างในก็ดูซิ่ง แต่ขับจะเป็นยังไง เดี๋ยวต้องไปลองกันหน่อยครับไปพี่ขึ้นรถ
เอาละครับตอนนี้มาลองขับกันดีกว่าเมื่อกี้โก้ขับไปแล้ว2 รอบ
ผมแอบลองขับแล้ว
เป็นไงบ้าง
แน่น คือรู้สึกเลยว่า เป็นรถที่เหมาะกับลูกผู้ชายตัวจริง แล้วขับสนุกอ่ะ
<laughs> บอกกับขาลุย
ขับสนุก
คือเอาจริงๆนะเขาเป็นกระบะตัวเตี้ยที่แต่งซิ่งนะแต่ว่าเขาก็ไม่ได้เตี้ยเลยนะเอาจริงๆเนี่ย
แต่ด้วยความเตี้ยของเขามันทำให้ผมรู้สึกว่ามันขับไม่ยากครับ คือคนที่ขับรถเก๋งมา คือคุณมาคันนี้รู้สึกว่าไม่ได้ต่างอะไรเยอะเลย
พวงมาลัยเขาอ้วนตับนี่จับถนัดมือมากเลยนะร้านนี้แล้วก็นี่เขามีไอ้ขีดสีฟ้าตรงนี้ใช่ไหม มันเวลาเราขับอย่างเงี้ยเราจะได้รู้ว่านี่พวงมาลัยเรากลับมาตั้งตรงแล้วนะ
ตรงแนว
ดูซิ่งดูซิ่ง
<laughs> เออ
แล้วข้อดีของเขาก็คือคันนี้ถึงแม้เขาเป็นตัวเตี้ยนะแต่ว่าเขาก็จะมีโหมดเป็น 4 High 4 Low มาให้แล้วก็มีโหมดการขับขี่มาให้นี่หมุนตรงนี้เลย
โอ้สะดวก
นี่ เราเลือกได้เลยจะเป็น normal จะเลือกขับ eco นะครับจะเลือกขับแบบโชว์ฮอลากจูงก็ได้นี่
อ่า
โหมดลื่นก็ได้นี่โหมด
ลื่น
mud นะฮะโคลนแล้วก็นี่วิ่งแบบโหมด sand ก็ได้อันนี้เราปรับไปเป็น normal ดีกว่า
ๆ <laughs> เราอยู่บนถนน
เราอยู่บนถนนทางดำทางดำคือถึงแม้ว่าเขาจะเป็นตัวเตี้ยนะแต่เมื่อกี้เห็นไหมรถลูกค้าเมื่อกี้เขาเอาไปขับลุยจีนมาเลยนะ
อืม อ่า
พอลุยได้พอลุยได้แล้วก็นี่เรื่องอัตราเร่งของเขาเนี่ยพอมันเป็นตัว V6 3000 ตัวนี้เนี่ย จะบอกว่า คือ ขับโคตรมันอะ
หูแล้วมันเขาเรียกว่าไงอ่ะทุกครั้งที่พี่เหยียบคันเร่งอ่ะโอ้มันมีโอ้โหความกระชากอ่ะ
ครับแล้วก็ช่วงล่างเขาอะอันเนี้ยเป็นช่วงล่างที่เขาปรับจูนมาแล้วใช่ไหม ให้เป็นทางเรียบอะอันเนี้ยช่วงล่างเขาค่อนข้างจะแข็งนะแข็งเลย
อืม
แล้วก็มีความมั่นใจในการขับ เนี่ยครับโยกซ้ายโยกขวานี่แบบว่าอยู่ปักเลยนะแต่ก็ต้องแลกมาความนุ่มนวลนะซึ่งความนุ่มนวลคันนี้ก็คือไม่มี
อืม น้อย น้อย <laughs> มีน้อย
<laughs> ฮึบฮึบนี่เห็นปะ
โอ้ดีนะ
อยู่เลยนี่เปลี่ยนเลนปุ๊บปุ๊บนี่120แล้วเนี่ยอึ๊บ
เออ Body roll เรียกว่าน้อยเลยแหละ คือด้วยความเตี้ยเขาอะเนอะมันทำให้ทุกอย่างมันดูพลิ้วไปหมดเลยครับ
คือพอมันเป็นแบบว่าเป็น wide body นะพอเมื่อกี้พี่ถ่าย rolling ตามถ่ายนะข้างนอกอะมันจะดูแบบเป็นรถแบบมีกล้ามอะมันดูแบบมีความเป็นมัดเป็นกล้ามอะไรอย่างเงี้ย
หนา <laughs> คือถ้าเป็นผู้ชายก็กล้ามปู
แล้วทรงเขาแบบว่าออกไปทางแบบรถเมกันอะไรเงี้ย
อืม
คือคันนี้เอาเข้าจริงๆนะ
โอ้โหมันแน่น
โอ้ โห
มันเหมือนมีคนมาทุบอกอะเมื่อกี้ <laughs> กรุบ โอ้
มันก็เป็นรถเฉพาะกลุ่มเหมือนกันนะเอาจริงๆเพราะว่าคันนี้ ถ้าใช้ทุกวันเนี่ยก็ อาจจะมีเหนื่อยนิดนึงเพราะว่า
แต่ถ้าเป็นคนที่รักอะไรอย่างเงี้ย
ช่วงล่างเขาซิ่ง
เออผมว่าถ้าขับแบบเนี้ยทุกวันแล้วเขารักอะไรแบบเนี้ยผมว่าเขามีความสุขนะ
แล้วก็นี่เบาะเขาอะพอมันเป็นเบาะ bucket seat ใช่ไหมแล้วก็มันเป็นตัวหนังที่มันเป็นแบบว่าเป็นหนัง
อืม
ไม่แน่ใจเป็นหนัง suede มั้งอันนี้จะเป็นหนังก็กำมะหยี่กำมะหยี่หน่อยๆอย่างเงี้ยครับ
กำมะหยี่อ่ะ
คือพอเวลานั่งแล้วอะ
หนึบ
มันล็อกตัวแล้วมันหนึบมันหนึบเลยอะมันหนึบ
มันหนึบ คือเสื้อเรามันหนึบไปกับตัวเบาะเลยอ่ะ
พอเวลาเราโยกเวลาอย่างเงี้ยตัวเรามันเหมือนถูกล็อกอยู่กับเบาะอะ
เออคือเนี่ยตรงตูดผมนี่ <laughs> โอ้โหหนึบเลย
คือไม่ต้องพูดเรื่องอื่นเลยนะคันนี้แบบว่าเอาแค่ feel การขับแบบว่า
อืม
เฮ้ยมันว่ะ <laughs> ค่าน้ำมันไม่ต้องพูดถึงนะ
มันจริง
<laughs> ขับคันนี้ออกมาคือเน้นสนุกจริงๆครับ
อยากสนุกก็ต้องเหยียบครับ
แรงแซงโคตรมั่นใจแต่พวงมาลัยยังไม่ใช่นะพวงมาลัยยังมีความแบบว่า ยังมีระยะอยู่
อืมอืม
ยังไม่ได้คมพัว เสียงเครื่องเนี่ยได้แล้วนะหวานๆนะแต่ถ้าเกิดว่ามันมีเสียงท่อมาอีกสักนิดนึงนะโหมันจะสะใจกว่านี้
แล้วมันจะได้ยินชัดกว่านี้นะ
ถ้าพี่ซื้อคันนี้นะอย่างแรกพี่ทำเลยพี่ไปทำท่อก่อนเลย คือขอให้มีเสียงบางๆไม่ต้องดังอ่ะเอาบางๆอ่ะแบบโอ้โหมันแบบ
แป๊ดหน่อย
มันจะสะใจ แล้วก็นี่เขาจะมีเกียร์ที่เป็น e-shifter ใช่ไหม
ครับ
อยู่ตรงนี้
อันนี้ผมแอบลองเล่นแล้ว
คือ เป็นไง
ชอบนะมันทำให้ อัตราเร่งอะไรอาจจะเข้าเท้าเรามากขึ้น
อ่ะเดี๋ยวลองนะนี่กด e-shifter แล้ว อุ้ยคือคันนี้มีทั้งหมด10เกียร์
อืม
พอใช้ e-shifter ครับมันก็ลดเกียร์แต่ว่าก็ลดเหนื่อยเหมือนกันนะเกียร์เขาซอยเกียร์เขาเยอะ แต่แอบมีความแบบ นี่นิดนึงเหมือนกันนะถ้าเกียร์มันเป็นแบบโยกๆอ่ะ มันจะดูธรรมชาติกว่านี้นิดนึงนะ
อืม
อันนี้มันเป็นกดๆมันเลยรู้สึกว่ามันเหมือนเล่นเกมอ่ะ เหมือนเล่นเกมไปนิดนึง แต่ถ้าอยากทันใจก็ต้องแบบนี่พออยากจะเร่งให้ทันใจปุ๊บกดลงมาคำกดลบไอ้มันจะมีความแปลกๆใช่ไหม
อ่า
มันไม่เหมือนกับเราลงมาแล้วเรากดโยกหรือ paddle shift ที่เราตบตรงเนี้ย
อ่า ต้องปรับตัว
ถ้าเขามีให้นะโอ้โหแจ๋วบอกเลย อันนี้ต้องปรับตัวนิดนึง
ถือว่าเป็นลูกเล่นเล็กๆน้อยๆแหละอาจจะไม่ได้ให้อรรถรสเรื่องของ feeling ที่เป็นเกียร์ธรรมดาอะไรอย่างนั้น
แต่เอาเข้าจริงนะจริงๆคือไม่ต้องใช้ e-shifter ก็ได้นะพี่ว่า คืออัตราเร่งเขากดปุ๊บมันก็ มาเฟี้ยวแล้วนะเนี่ย
อืม
ช่วงล่างจริงๆก็พอได้นะถ้าเกิดวิ่งแบบว่าเราวิ่งถนนเรียบๆในเมืองอย่างเงี้ยมันก็พอไหวอยู่แต่ถ้าเกิดเจอทางไม่ดีเนี่ยก็ พี่ว่าตับไตไส้พุงก็น่าจะไหลไปรวมกัน
ต้องลองว่า อาจจะรับได้ดีก็ได้
เพราะว่าเนี่ยถนนแบบพอมันมีรอยต่อหรือมีอะไรเนี่ยมันจะรู้สึกเลย
อ่าก็รู้สึกอยู่
มันก็แลกกันนะครับ เพราะว่ารถที่มันเป็น แต่งมาเป็น performance นะเนอะมันก็จะช่วงล่างมันจะแน่นๆแข็งๆเงี้ยแหละ
<laughs> อืม
เดี๋ยวเราลองไปดูถนนเส้นรองสักนิดนึงก่อนว่า ถ้าเกิดเจอทางที่แบบว่าถนนที่มันไม่ได้เรียบอ่ะ
ใช
ช่วงล่างก็จะไปขนาดไหน
่ ใช่เราจะได้พูดได้เต็มปากหน่อยว่ามันรู้สึกยังไง
คือเอาจริงๆนะ ถ้าเกิดว่าคนมองหารถที่แบบว่า คือออกไปแล้วไม่ต้องแต่งแล้วอะ ไม่ต้องแต่งแล้วอะคือเตี้ยมาแล้วใส่แม็กใหญ่ๆมาแล้ว
อืม
แล้วก็มี part ที่เป็น wide body มาแล้ว มี skirt มาแล้วเนี่ย เฮ้ยพี่ว่า
หล่อแล้ว
จ่ายทีเดียวแล้วก็จบเลยนะแล้วทุกอย่างมันอยู่ใน
<laughs> หล่อแล้ว
ประกันของตัวรถด้วยไง
อืมใช่
คือไม่ต้องไปนั่งซีเรียสว่าเอ้ย เราเอาไปแต่งแล้วประกันตรงนี้จะขาดประกันตรงนั้นจะขาดอย่างเงี้ย อันนี้ก็ไม่ต้องซีเรียส
ใช่ใช่ใช่ แล้ว
มาถึงปุ๊บจัดเต็มทีเดียวเลยจบ
คือแล้วภายในเขาก็จบนะเบาะไฟฟ้าสองตำแหน่งเลย คือสะดวกอะ โอ้ยรู้สึก
โอ้โห
แน่นแบบไม่มีกระดอนอะ
คือคันนี้ <laughs> เอาจริงๆนะ ขับไปเนี่ยเจอแบบว่าหลังตรงหลังเต่าคอสะพานเนี่ย ถ้า ไม่เหยียบเบรกนะ มีจุกนะ
<laughs> มีจุกอะ
ช่วงล่างเขาแน่นปักแข็งปักเลย
คือมีท้องก็ต้องเลี่ยงหน่อยอะคันนี้
ใช่ คือ
อันตรายอะ
มันเป็นเหมาะก็แบบว่า ถ้าเรามีรถอย่างเงี้ยคือแบบว่าเฮ้ยวันนี้เรามีอารมณ์อยากเอาไปซิ่งหว่าอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยรถแบบเนี้ยมันเอาออกมาโอเค
อ่า
แต่ถ้าใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยก็อาจจะต้องแบบมีรถอีกสักคันนึง
ใช่
เพราะว่าอันนี้คือเก็บรอยต่อถนนทุกเม็ดเลย
เป็นรถของลูกผู้ชาย
แต่ถ้าเกิดว่าทางที่คุณวิ่งประจำถนนมันดีๆอะเนาะ
ครับ
ก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรครับ แต่ถ้าเกิดว่าถนน แถวบ้านคุณเหมือนพวกรามอินทราเหมือนอะไรอย่างเงี้ย ก็ถ้ากินข้าวเสร็จก็อาจจะมีจุกนิดนึง
โอ้
จริงๆคันนี้คือเขาก็ได้แรงบันดาลใจมาจากรถแข่ง
อืมเขาก็ เอาเขาเรียกว่า inspiration มาจากรถในสนามแข่งเนี่ยแหละ
ใช่ อัตราเร่งดีครับอัตราเร่งดี
อืม
เอาเข้าจริงๆถ้าไม่พอนะ ก็เอาไปจูนไปลง remap หน่อยมันก็แรงขึ้นกว่านี้แล้ว อย่างที่บอกแหละคันนี้ถ้าเกิดว่าพี่ ซื้อคันนี้ไปนะ สิ่งที่พี่จะไปทำก็คือพี่จะไปทำท่อกับใส่จานเบรกสักนิดนึง
อ่า
เพิ่มอีกนิดนึงให้มันแบบว่าเต็มเต็ม
สวยด้วยมิติเรื่องตามองสวยเสียงกระทบหูก็ ลั่น
จริงๆอะตอนเปิดตัวคันนี้มี 250 คัน
อ่า
แล้วตอนนี้คือก็ใกล้หมดแล้ว เมื่อกี้เราไปแอบถามมาเขาบอกว่าเหลืออยู่แค่ 30 คัน
โอ้ย
ที่เป็นตัว MSRT นี่เนาะก็
เหลือน้อยแล้ว
ถ้าใครอยากจะหารถที่เอาไว้ซิ่งนะ ที่บอกว่าแต่งทางเรียบมาแล้วเนี่ยก็
มาได้เลย
มาได้เลยครับ
ฟอร์ดราชพฤกษ์พระราม5ครับ ขอบคุณนะครับ ขนาดแค่ขึ้นโชว์รูมก็ยัง เร้าใจเลยนะพี่นะ
มันสะใจดีอ่ะคันนี้ กลับมาที่โชว์รูมแล้วเราไปลอง MS-RT มาแล้ววันนี้
โอ้ชอบ
จะบอกว่ามันเป็นรถที่ ต้องเลือกใช้เฉพาะวันนะที่ว่ามันคือเป็นรถที่แบบเอาไว้ซิ่งจริงๆอ่ะคือวันนี้
วันมันน่ะ
วันมันวันอยากมันอ่ะเพราะว่าตัวรถเองเนี่ยเขามีการปรับช่วงล่างมาให้มีความแน่น firm ค่อนข้างมากเลยเกาะถนนดีครับแล้วก็ มันมีความกระด้างค่อนข้างสูงถ้าเกิดใช้ทุกวันก็อาจจะมีความเหนื่อยนิดนึง แล้วก็อัตราเร่งนี่อุ้ย จี๊ดจ๊าด
เร้าใจเร้าใจจริง
ขับสนุกนะเอาจริงๆถึงจะกระด้างแต่ขับสนุกนะอย่าง21ด้วยมันก็มีความกระด้างเพิ่มขึ้นมาอีก แล้วก็อย่างที่บอกครับว่าตัวรถ Ford MS-RT ตัวนี้ก็คือมีชุดแต่งมาพร้อมแล้วเนอะ
ครับ
คือตัว wide body ตัวสเกิร์ตนี่คือเขาให้มาหมดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่า
อืม
ถ้าเกิดใครมองหารถสักคันหนึ่งที่แบบว่าออกจากโชว์รูมมาเนี่ยแต่งเฟี้ยวมาแล้วไปเฟี้ยวต่อได้เลย
<laughs> ใช่ไปเที่ยวต่อได้เลย
ใช่ก็ต้องอารมณ์นี้ครับก็คันนี้ก็อยู่ที่ 1,749,000 บาท
ครับ
ครับผมก็มีจำนวนจำกัดนะตอนนี้ที่เหลืออยู่
มีอะไร detail ที่รู้สึกว่ายังติดอยู่ไหมครับคันนี้
เอาจริงๆคือคันนี้เรามีระยะเวลาค่อนข้างสั้นกับการที่อยู่กับเขาเนอะแต่ว่าโดยรวมเนี่ยคือพี่ชอบ Design เขาเพราะว่าพอ ตัวรถเนี่ยถ้าเกิดเทียบกับ Ford รุ่นอื่นเนี่ยที่จอดอยู่เนี้ยครับตัวอื่นนะก็คือตัวนี้พอมัน wide body ปุ๊บอะมันมีความแบบบึกบึนอะมันมีความแบบมี
อ่า
muscle มีกล้าม มันดูเท่พอมันออกไปถนนเมื่อกี้ ไอ้ตรงโป่งข้างหน้ากับหลังเนี่ยมันดูเท่ดูเด่นเลย
เด่น อ่า
แล้วอย่างที่บอกว่าคันนี้ถ้าเกิดว่าซื้อไปอ่ะถ้าจะเติมนะก่อนนิดนึงก็อาจจะไปแต่งเบรกนิดนึง
อ่า
ให้มันดูมีเป็นแบบสำนัก
เปลี่ยนคาลิปเปอร์สวยๆสี่ pot
มีเปลี่ยน Brembo เนี่ยสำนักแต่งหน่อยใส่ท่อเพิ่มอีกสักนิดนึง
หรือจะแต่งไฟแบบคันข้างๆที่เขาซื้อไปแล้วแล้วเขาไปติดไฟเพิ่ม
อ่ะ ก็อันนี้แล้วแต่สไตล์แล้วแต่เฟี้ยวเลยอยากจะเฟี้ยวแบบไหนก็เฟี้ยวได้แต่จริงๆคือพี่แค่นี้แหละพี่พอแล้ว
สวย อะไร
เอาจริงนะถ้าแค่นี้พี่แค่ทำท่อจริงๆก็พอแล้วนะเอาจริงๆอ่ะ
<laughs> คือเขาสวยอยู่แล้วเอาตรงๆคือตอนที่เราออกไปถ่ายบนถนนน่ะ เด่น ด้วยความที่เขาทัฟอะแน่นแน่นตัวเลนที่เราขับอะโอ้โหแค่นี้ก็ดูเท่แล้วอะ
ใช่ ครับ ก็โดยรวมก็เป็นรถที่ขับสนุกครับถ้าใครมองหาตัวรถกระบะแต่งเตี้ยที่เป็นตัวขับ4นะก็
อืม
Ford MS-RT คันนี้เลยครับ
ครับผมดีเซล
แล้วก็วันนี้ต้องขอขอบคุณ Ford ราชพฤกษ์เนาะพระราม 5 ที่
ครับ
ให้เราเอารถ MS-RT คันนี้ไป ทำรีวิว
ขอบคุณมากครับผม
ครับเจอกันคลิปหน้าครับผมว่าก่อนไปอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะ
เออ เหมือนคลิปนี้เราไม่ค่อยได้ฝากเลย
ไม่เป็นไรเราขึ้นเอา
ทิ้งทวนหน่อยแล้วกันครับฝากด้วยครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Space Car เราตอนนี้ก็ใกล้จะ 30,000 แล้ว ทะยานขึ้นไปครับ
โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ รอบหน้าเราต้องเอาไปแคมปิ้งอะไรกันหน่อยนะพี่ปลั๊กข้างหลังเขาก็มี
ขอแคมปิ้งใกล้ๆได้ไหมกลัวตับไตไส้พุงไหลมารวมกัน
<laughs> เป็น city camp แล้วกัน